เคสนี้เรามาดูหนังแตก หนังแตกตรงเนี้ยเราต้องเก็บนะเราต้องเก็บ ว่าหนังตรงเนี้ยแตกแต่ต้องเก็บเราก็เก็บเราก็ต้องทำสีใหม่แล้วก็เก็บรายละเอียดไว้นี่ จริงๆลูกค้ามาเปลี่ยนพื้นนะมาเปลี่ยนพื้นอย่างเดียวแต่พอดีบางเห็นแล้วมัน ไม่ได้มาแล้วก็ให้มันจบๆส่วนราคาก็ ราคาคิดค่าเท่ากับการเปลี่ยนพื้นนะแต่เราเห็นสภาพแล้วก็มันมาถึงมือเราแล้วก็ทำให้เขาเถอะ ก็สงสัยจะต้อง เคลียร์ตรงหนังแตกนี่ด้วย ก็ไม่ได้ไปเพิ่มราคาถ้าเขาอยากจะมีน้ำใจให้ก็แล้วแต่เห็นไหมหนังแตกตรงเนี้ย สำคัญที่สุดพวกหนังแตก เห็นไหมเนี่ย เห็น ไหม กระดาษทรายถูกก็ ทาเสร็จแล้วเราก็ใช้เนี่ยน้ำยาเกลี่ยผิวให้เรียบเนี่ยเกลี่ยหนังน้ำยาเกลี่ยหนังก่อนที่จะลง น้ำยาอีกตัวนึง เนี่ย น้ำยาเกลี่ยหนังว่า แต่จริงๆต้องใช้ถุงมือนะ หรือใช้แปรงนะแต่บางเป็นคนถนัดอย่างเงี้ย นี่คือน้ำยาเกลี่ยเก็บหนังนะ นี่ก็ขอบข้างบนนะขอบข้างบนขาดหมดแล้ว ขอบข้างบนนี่ก็ทำได้ 2-3 วิธีก็คือเปลี่ยนหนังตัวนี้ใหม่ก็ได้แต่ว่ามีวิธีหนึ่งครับ เดี๋ยวบางจะเก็บให้ดู นี่บางใช้น้ำยา เกลี่ยหนังก่อน น้ำยาเกลี่ยพื้นหนัง นะ แล้วเรามาตามดูกันว่าไอ้คู่นี้เละเละอย่างเงี้ย แล้วเรามาตามดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง หนังแตกอย่างนั้นเลย มันยาวเห็นไหม แต่การทำตัวนี้ก็คือเหมือนทำสีใหม่หมดแหละเพราะว่าเราต้องเคลียร์พื้น หนังที่มันแตกๆหมดสภาพเนี่ย นี่คู่นี้นี่ มาเปลี่ยนพื้นเฉยๆนะแต่มันโดยเราเป็นช่างนะเราดูไม่ได้มันรู้สึกว่ามาไม่ได้คิดตังค์เขาก็ทำให้เขาไปเถอะ เพราะว่ามันดูออกมา มันสบายตาผมอะมันสบายใจผมอะว่ามันมาถึงเราแล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วรักษาเต็มที่แล้วใช่ป่ะดูความแตกของมัน นะ เยอะมากเลย มันมาถึงมือก็ ต้องรักษาเขาให้หมดทุกอย่างไม่ใช่เอาแต่ว่าเขาบอกให้เปลี่ยนพื้นก็เปลี่ยนพื้นอย่างเดียวถ้าเรา ดูไม่ได้เราทุกเราทำให้มันดีกว่านี้ได้เราก็ทำให้เขาไป หนังมันหมดสภาพมันก็เริ่มเปื่อยแต่เราสามารถ ฟื้นมันได้ นี่เป็นตัวเก็บรอย ประสานหนัง อย่าตามบังนะบังเป็นคนที่ชอบ ใช้มืออ่ะมันถนัดจริงๆใช้ถุงมือใช้อะไรป้ายก็ได้นะที่เราเก็บ ตัวนี้คือน้ำยาเกลี่ย ผิวหนังอ่ะที่มันแตกๆอ่ะ ภาษาเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ ใช้กลับไปใช้ ให้หนังมีอายุขึ้น แล้วก็ปล่อยมันแห้งแล้วเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่มันก็ต้องมี 2-3 ขั้นตอนนะ ในการเก็บรายละเอียด พอเราลงไว้ทิ้งพักหนึ่งเราก็มาเก็บอีกทีหนึ่งเห็นไหมเราเก็บใช้กระดาษทรายถูกระดาษทรายก็ไล่เบอร์ไปเรื่อยๆบางใช้จนถึงเบอร์พันอ่ะ เพื่อจะ เก็บเห็นไหมแต่ทีนี้ไอ้ครีมกบรอยมันจะเริ่มไปกบเห็นไหมพอกบมันทำให้ หนังที่แตกหายไป แล้วเก็บ ไอ้ตัวนี้จะเข้าไปขวางแทนแล้วก็เกลี่ยให้เสมอ แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บสีเก็บอะไรก็ เดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่งเห็นไหมยังเห็นเป็นเห็นไหมยังเห็นเนี่ยจะเป็นรอยแตกยังเห็นเก็บอีกหน่อยเดี๋ยวเก็บนี่คือเทคนิคนะ บอกมาแบ่งเอาไปทำกันดูแต่มันก็มีรายละเอียดอีกเยอะแหละ รายละเอียดมันมีเยอะ ในการรีเทลในการทำอะไรของมันอีกแหละ ว่า ต้องลองทำแต่บางทำมาเยอะแล้วไง นะหนังที่แตกๆเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเข้าเก็บแล้วเราเก็บอีกรอบสองรอบ หนังแตกทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ตัวครีมเก็บตัวนี้นะ ขัดกระดาษทรายอย่างเดียวไม่ได้นะ มันก็ยังแตกอยู่ดีอ่ะเพราะมันไม่มีตัวอะไรเข้าไปแทนที่ หนังแตกนั่นเลย ไม่ได้อยู่ในรายการเลยนะเนี่ยแต่ทนดูไม่ได้ มาถึงมือเราแล้วมันต้อง สมบูรณ์นะ ลงตัวอีกรอบนึง เพื่อให้ประสานให้แน่นครับอีก ก็เกลี่ยอีกรอบหนึ่งนะ บอกเป็นวิทยาทานกันไป แต่ก่อนลง ครีมฝุ่นต้องลง ด้วย ตัวนี้ทุกครั้งนะ ถ้าไม่ลงน้ำยาตัวเนี้ยแป้งฝุ่นมันไม่จับนะมันไม่เกาะนะ ตัวเก็บรอยนี่ เป็นน้ำยาครีมอีกตัวนะ ไม่ใช่ตัวยางพารานะอย่าสับสนนะ เดี๋ยวบางคนนึกว่า เห็นบางป้ายๆก็เป็นตัวยาตัวเดียวกันหมด โอ้ยตัวยามันยังมีอีกหลายตัว ที่ต้องคิดค้นต้อง ประสาน ใช้ความชำนาญด้วย คู่นี้อาการสาหัส